เอาโยนซื่อๆมันสิตายติบีม เงินนะ บีมละบีม ลืมอันนั้นไป นั่นนะ นั่นนะ ลืมผู้บ่าวไปบีม
เขาอ่ะ
จ้า
ลืมแล้ว
นั่น ทำไมต้องลืมอ่ะ
เขามีผู้สาวไหมแล้ว
เธอได้คนใหม่ยัง
ได้แล้ว
นาน หนูนวล มาเอาข้าวกล่องสิ มีกี่คน
สองคน
สองคนนะคะ อันนั้นของพ่อใหญ่ ของเก้าอี้หลงมีแม่เงนี แม่นบ่
เออ สามคนกับแม่ดาว
เออ ได้ ไม่เป็นไง อันนี้ของหนูนวลหีอ้วนนะคะ เออ ของหนูดาวหีห้าวนะคะ แล้วของใครอีก
จะได้เอื้อนชื่อถือ
ของอีเก๋หรือของอีหยังก็เอานะคะ จ้า อันนี้ FC เพิ่นเลี้ยง เพิ่นเลี้ยงงานวันเกิดเพิ่น จ้า อันนี้ตำมั่วนะคะ ตำป่าต้องมีลวกกันจ้อง เอา
แยกไปให้ลูกค้าตำป่าพร้อมเนี่ย
เออ เก่ง แม่ลอง Happy Birthday ม่วนบ่
ม่วน
อีหลีบ่
เออ แต่เก่งอยากฟังจินตหราเป็นเวอร์ชั่นของฝรั่งไหม
จะมาว่า มันคิดบ่ทันได้ดอก
เอ้า
มันคิดบ่ทันได้ดอก
เอามาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อีหยัง สิไปนอกแบบใด เอ้า
เอา
เออ หยองมาแล้ว เดี๋ยว หลานไง หลานสาวมาแล้ว เดี๋ยวไปเอานี้ให้เขาก่อน เดี๋ยวพ่อต้องแยกไว้ให้อันน้องบีมนำ เดี๋ยวได้ยายเดียน
เอาเลย เมื่อกี้จะฝากสามคนไปนะ
มันมีอีนวลแล้ว กับผู้ใดวะ อีดาว แล้วก็อีเก๋ แล้วก็ของเธอ
เอาอันนี้จะอะไรดู
ติ เออ เออ จักอันเดียน ของเธอสองอันเนาะ
เอาสองอันก็ได้
จ้า
เอาไปเด็กใหม่
จ้า โอเค เพิ่นเลี้ยงงานวันเกิด
วันเกิดผู้ใดเนี่ย
วันเกิดผู้ FC อยู่ทางพุ้น
อยู่สระแก้ว
จ้า อยู่สระแก้ว อยู่สระแก้วนะคะ อันนี้หยองอยู่ไสเนี่ย หยองคือขี่รถมานี่วังหัน
ได้ เอาคือบ่ใส่ถุงให้
ขี่กายไปแล้ว
เอามันขี่มาดีแล้ววังหัน เดี๋ยวพักไว้ให้มัน แล้วมันก็มาเอาดอก
แล้วผมแยกไปไว้ให้แล้วอีหยอง
เออ อันนี้ของอีหยอง
สามอัน
โอ้ เดี๋ยวไปตำมวยก็ พ่อมาจัดการเด้อบัดนั้นเด้อ เหลืออยู่
จะพ้นลูก
อันพอดีกันไปเนี่ย
พอดีเลย
พอดีนี่เดียวสองคนนี่ดี
เออสองคน
สองคน
ใส่หม้อ
เอาสองคนนี้ไว้ใช่ไหม
เออห้าพอดีเลย
ห้าพอดี
ห้าพอดีห้าพอดี
ฮะหกแม่
หกอันนั้นตักน้ำหมอยเขา
กระตักอีกไง
เออตักเพิ่มอีกก็ได้
หาตี
เออ
เหลือกี่คน
เหลือกี่คน
สี่
สี่
กี่กองลูกนับดิ
สามโอเคผ่าน
สาม
เดี๋ยวเอาซ่อนให้ได้ไหมนะใครกินน้ำรดแล้วก็เราก็แยกให้สองคน
เออ ไปซ้อมบอลนะ
เออพักไปเด้อพ่อพักไปเด้ออีหยองมันขี่รถกายไปแล้ว
ไก่ไปยังอะไรเนี่ย
หืมเบิดระบัดที่นี่เบิดระเด้อบัดที่นี่
อันนี้ได้ยังสองคนเนี่ย
ยังมันประทันได้เนี่ยมันเรียนมาเอานั่นมันคบกันบ่
โอ้โหได้อีกสองกล่องอยู่เนี่ย
เออ ไม่ของเขาอีบีมน้ำเด้อ
อันนี้เอาไว้แล้ว
เออโอเค
หมดแล้วทีนี้
หมดแล้วเด้อลาบัดนี้บอกเพิ่นได้นี่แหละก็หมดแล้วเด้อ
แล้ว
พ่อใหญ่มาตักน้ำแข็งมิวสิบ่ได้ดอกลูกมันเบิดแล้วบัดที่เนี่ย
เหลือผู้ใดลูก
เบิดเงือบงบแล้ว
เหลือผู้หนึงเด็มาแม่พี่ตักให้เอาไปมันเหลือได้อยู่กองนึง
ห้ากระจอง
กองสองกองได้อยู่
แล้วบ่ได้ตำมั่วเป็นห้ากระจองเท่า10 บาทนะห้ากระจอง จ้า ของ FC เพิ่นนั่นเพิ่นเลี้ยงงานมันเกิดเพิ่น
โอ้หมดพอดีเนาะ50
หมดพอดีจ้า หมดแล้วนะคะ พอดีเลยนะคะ คุณปูเป้นะคะ อิหยังใส่ถังเอาติปลาร้าปรุงใหม่นะเก่ง
ปลาร้าปรุงใหม่นะครับ
ปรุงใหม่นะคะ มันเลิศน่ะ
ปรุงใหม่แบบมันเลิศ อืม
มีรถไก่
จาก
เออ นี่ หอมมากเลยนะฮะ
ก็หอมแหละนะ
หอมปลาแดก
คุณน่ะมันเลิศมันอวยรวยเลยเนี่ย
เว้ยเรื่อย
ซื้อถุงมาผิดเบอร์เบอร์ผิดมันใส่ไม่สวย มันต้องถุงยาวๆกว่านี้ มันจะใส่สวยมากเลย
แล้วทำไมต้องซื้อผิดอ่ะเจ้าของซื้อซุมืออยู่ไหม
มันจำเบอร์บ่ได้เก่งนะมันเป็นออนตอนแม่ไม่ชอบแม่ต้องชอบแบบยาวๆแบบโอโลง
อ่ะ อืม เออ
เอาผักให้ก่อน เอาบีม
เอาข้าวกล่องให้น้องด้วย
50 บาทจ้า โอนบ่คะ อันนี้ข้าว FC เพิ่นเลี้ยงจ้าจ้าโอนหรือลูก
ของใจหมดละลูกเขา
เออเออเออ
มันมีคนถืออยู่ดอก มันบ่ขี้ไล่ดอกอีนี่มันเก่งคือหยังตัวอีบีมมา
ต้องให้เขาสแกนดากติ เออ นี่ เออ
จ้า
ไปจ้า
เบิดแล้ว
แม่ตักให้น้องได้หมอนเลย มาบัดทันว่ะ
ได้อีกกล่องนึงยศตักให้แล้วเลย
เออ
เขามาบัดทัน
มันบ่แม่นแจกเบิดมือเนาะยาย
เยอะผู้จักเนาะ
มันเบิดงบ